สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สมัยนี้แน่นอนครับว่าการจีบกันมันต้องจีบกันผ่านข้อความอยู่แล้ว ด้วยโปรแกรมแชทต่างๆนานา คงไม่มีใครเขียนจดหมายคุยกันแล้วล่ะนะ แต่มันก็มีจุดที่ควรระวังอยู่ ทำยังไงให้ทักไปแล้ว เขาตอบกลับไม่ใช่อ่านแล้วไม่ตอบ หรือแม้แต่เห็นน่ะก็ไม่เปิดดู ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก คำทักทาย ห้ามใช้ถ้าอยากให้ผู้ชายคุยด้วย นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เป็นคำทักทายต้องห้าม ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ชื่อไรหรอ ขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลยว่าคำนี้ไม่ควรใช้ เพราะมันแสดงถึงการไม่หาข้อมูลมาก่อน จะทักเขาทั้งที แค่ชื่อเขาก็ยังไม่รู้เลย ลองใหม่ครับ ไปสืบมาให้ดีก่อนว่าเขาชื่อแซ่อะไร อยู่ที่ไหน แล้วทักชื่อเขาไปเลย จะประทับใจกว่าเยอะเลยครับ ข้อที่สอง ทักค่ะ ทักครับ ประโยคสุดเหยแห่งปี รู้แล้วแหละว่าทักมาไม่ต้องบอกก็ได้ จะทักกันก็พิมพ์มาเลยครับ ว่าจะพูดอะไร ไม่ใช่มาทักค่ะ ทักครับ เห็นแล้วไม่ช่วยดึงดูดให้ตอบเลยสักนิด เพราะมันดูสิ้นคิดสุดๆเลยล่ะครับ ข้อที่สาม รูปโปรไฟล์น่ารักจัง แน่นอนครับว่าคำชมเป็นสิ่งที่ดี และใครๆก็อยากจะได้ยินครับ แต่การทักมาในรูปแบบของการชมรูปโปรไฟล์เนี่ย มันดูผิวเผินและไม่จริงใจเอาซะเลยครับ เขาจะรู้สึกว่าคุณทักเขามาแค่เพราะรูปโปรไฟล์ดูดีเท่านั้น มันยิ่งทำให้เขาไม่อยากรู้จักคุณเข้าไปใหญ่อย่างมาก เขาก็แค่ตอบมาว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จากไปครับ ข้อที่สี่ มีแฟนหรือยัง เทคนิคการจีบที่ดีและได้ผลที่สุดก็คือต้องจีบให้เหมือนไม่จีบครับ เล่นทักมาคำแรก มีแฟนหรือยัง ก็รู้เลยว่ามาจีบอะครับ ออกตัวแรงไปหน่อย แถมสมัยนี้จะดูว่าเขามีแฟนหรือไม่มีแฟน ก็หาข้อมูลได้ตั้งเยอะแยะ ไม่เห็นต้องมาถามตรงๆเลย ใช่ไหมล่ะครับ ข้อที่ห้า จีบได้เปล่า ข้อนี้รู้สึกเหนื่อยใจมากๆครับ อยากจีบก็จีบเลยครับ ไม่ต้องถามว่าจีบได้หรือเปล่า ถามมาทำไม ยิ่งถามยิ่งเป็นการดีดตัวเองให้ออกห่างไปอีก ดีไม่ดี อาจจะโดน unfriend เอาเข้าง่ายๆนะครับ ข้อที่หก หวัดดี ดีดี ดีค่ะ ดีครับ ดีจ้า ประโยค basic ที่สุดในโลกเลยครับ เป็นคุณจะกดเข้าไปอ่านแล้วตอบไหม บางทีมารยาทงามตามแบบไทยก็ใช้ไม่ได้กับการแชทครับ เพราะการทักแชทไม่จำเป็นต้องสวัสดีกัน มันดูไม่เร้าใจ ลองเปลี่ยนจากหวัดดี มาเป็นเฮ้ โย เฮ้ย ไฮ ดูสิครับ ดูจะน่าค้นหากว่าเยอะเลยล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก คำทักทาย ห้ามใช้ถ้าอยากให้ผู้ชายคุยด้วย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณสาวๆที่กำลังอยากจะมีคนรู้ใจคุยด้วยแล้วแล้วก็ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ หากได้ผลเป็นอย่างไร ก็นำกลับมาเล่ากันฟังบ้างนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ